เหมือนเราพยายามทำของเรียบเพื่อขาย แต่เราไม่ได้ดึง identity เราเข้ามาอยู่ในนี้ไง
พี่ก็เลยว่าตอนแรกอะถ้าทั้งหมดทั้งมวลเป็นผ้านี้เนี่ยมันจะไม่รู้สึกว่าโดดมาจากสิ่งที่เราเคยทำ
เราอยากเอาจินตนาการที่เรามีมาสร้างลงเป็นผลงานให้มันเกิดขึ้นจริงให้ได้ สวัสดีครับซันนะครับอนุรักษ์ใจดีจากแบรนด์ ANURUQ ครับจริงๆรู้สึกดีใจมากครับวันนี้เป็นวันที่ทำสำเร็จในความฝันขั้นหนึ่งก็คือเราได้เอาแบรนด์เข้ามาในโครงการนี้แล้วก็ได้เข้ารอบ4คนสุดท้ายครับโจทย์ที่ Vogue ให้กับแบรนด์ไปนะครับก็คือ diversity แต่ว่าเราจะโฟกัสไปที่ความหลากหลายอย่างอื่นอย่างเช่นความหลากหลายในเรื่องของจินตนาการความคิดหรือความหลากหลายในเรื่องที่มันเป็นค่อนข้างจะ emotional ครับโดยการที่เราตีความไปถึง technical ที่มีความ handcraft เอางาน tie dye ที่สร้างชื่อให้กับแบรนด์คอลเลคชันนี้ครับเสื้อแต่ละแบบแต่ละตัวจะไม่เหมือนกัน 100% ลูกค้าที่ใส่ก็สามารถ express ตัวเองว่าฉันใส่เสื้อที่มีตัวเดียวในโลกความท้าทายในการทำคอลเลคชันนี้จะเป็นในเรื่องของการทำงานที่แข่งกับเวลาแล้วก็เราอยากจะเพิ่มเทคนิคใหม่ๆเกี่ยวกับ streetwear ที่ฟอกสีเสื้อหรือว่ากราฟฟิตี้อะไรเงี้ยครับเราอยากเอาจินตนาการที่เรามีมาสร้างลงเป็นผลงานให้มันเกิดขึ้นจริงให้ได้เราต้องหาความเป็นไปได้ให้เจออย่างเงี้ยครับอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะท้าทายซันมีความรู้สึกว่า Vogue เปรียบเสมือนห้องห้องหนึ่งที่เราเอาแบรนด์เราเข้าไปแล้วเราก็เอาตัวเราเข้าไปด้วยอย่างเงี้ยครับเราทำให้รู้ว่าในมุมมองที่มีสปอตไลท์ส่องเราจะรู้ว่าข้อดีเราคืออะไรข้อบกพร่องเราคืออะไรมันจะทำให้เราเห็นช่องโหว่แล้วเรา รู้ว่าสิ่งไหนที่เราควรที่จะเก็บไว้สิ่งไหนที่เราควรที่จะลอง develop ต่อลองพัฒนาต่อหรือสิ่งที่เราควรที่จะตระหนักถึงว่านี่คือเป็นจุดแข็งของเรา Vogue ทำให้ซันรู้สึกว่าแบรนด์มันค่อนข้างที่จะเห็นความเป็นจริงทำให้แบรนด์อนุรักษ์ดูลงตัวแล้วก็กลมกล่อมมากขึ้นครับในเรื่องของดีไซน์แล้วก็ business ด้วย จริงๆแล้วจุดแข็งของแบรนด์เลยก็คือในเรื่องของการนำ material ที่เป็นหนังเข้ามาทำเป็นกางเกงหรือว่าเป็นสูทอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องของ branding brand image ที่เราก็ต้องพัฒนาควบคู่ไปกับสินค้าของเราด้วยครับคือหลังจากนี้ก็อาจจะต้องควบคุมในเรื่องของ quality ให้คงเดิมด้วยแต่เราก็จะต้องทำราคาให้แบรนด์ไปต่อได้ด้วยแบรนด์เราคือตั้งใจทำมากจริงๆอยากให้สัมผัสถึง quality ที่เราพยายามที่จะใส่เข้าไปในเสื้อผ้าให้ลูกค้าประทับใจเราพยายามที่จะทำให้ quality ของเราพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆวันที่ 17 นะครับที่เราจะออกบูธเป็นการออกบูธครั้งแรกของเราเรายังมีโปรโมชั่นพิเศษที่เรายังไม่เคยมีมาก่อนให้ลูกค้าได้มาช็อปกันครับ